จับหน่อยค่ะ จับหน่อยค่ะ จับหน่อยค่ะ
เปลี่ยนว่าข่อยเจ้ามันจะจัง งามโพดงามว่า ที่สี่สิบตันเนี่ย
พวกเพียนนี่ซับหมองกินแน่
ไปค่ะ เดินทางค่ะ เอาหมอนไปด้วยเหรอ เบสเธอเนี่ยตอนเนี้ยมัน
โอ้มันกดกินทีเลยอะ
เออ มันถอดไปได้ติ พะม่วมโอมดิ
ผู้รัดฮะ
เอาไปนั่งหลังน้ำกันเบิดไปนั่งหนาค่ะ
ไปนา ไปนั่งนาไป ไป
ไปค่ะ
ถุงเต่าไม่ได้ใส่อีกไอ้ห่า เขาไปนั่งนา โอ้ถุงเต่ามีโอ้ยสายขีบอยู่หันมันห้วนอยู่
ไปแล้วค่ะ
ไอ้ฟิวอยู่เหมือนนิวยอร์ก
นิวยอร์กแบบไหน
แต่เวลาดูจากออกบ้าน
โคตรไงอือโคตรไงอะข้างหลังโคตรไงอะ
เออเออเออจับเวลาจับเวลา
ออกบ้าน
จับเวลาเร็ว
เที่ยงพอดีเอาพอดีไปเที่ยงใกล้เที่ยงแล้ว
ลงไปไหน
ไปเรียนมาสินใดมันเรียนเข้าแท่ง
ไว้พอฟังคงล้มกับภูเขาใหญ่
ก็ว่าอยู่
เรียน
เนี่ย
มันเรียนไปหอดแท่งหน่อยมันไปหอดหมองไหนเรียนแท่งไงนี่
มันก็มาสอนผู้วันฟังงานวันที่ว่าพาไปเบิ่งรถแห่ตอนนั้น
เออแม่นบ่
ฮะ
ว่าฮะ
อันไหนก่อนผม
นี่มันก็มาสอนผู้วัน
อย่างนี้เบอร์พอบ่ เอาแต่เบอร์โอ้ไม่จะเป็น
เดี๋ยวนี้อ่ะ เดี๋ยวนี้ขังคอกไว้แต่ว่าไปเอาหญ้ามื้อเช้าเลยได้มาสวย
เตียงนี่เนาะ
คนขับรถเพิ่น
ไปครับ
ร้อนมากเลย
รอดรอดรอด
จวบจวบจวบ อืม
อย่าโคตรร้อนอันนี้โคตรร้อน
เออ
แดดโคตรแห้ง
โอ้จุดประสงค์บ่ได้มาเพื่อนี้นะ
เออก็พอดีเลยล่ะนี่
ไปหาเดี๋ยวก่อน
ฟ้าปฐมดินขึ้นมานี่ไหม ร้อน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 
งูเนี่ย
โอ้
ฝาวัดเด้อ
ยได้ได้
ใจเย็น
อยาก
เนี่ย
ใจเย็นก่อน
ตกวัด
ฝาวัดเด้อ
เอาไปตรงนี้นะตรงนอกวัดแม่นี่แม่ยืนฟัง บ่ผิดด้วยนี่ บ่ผิด ยืนนอกวัดเนาะ
ปลาไก่สวายเทโพใช่ดัวตัวโต
เอ็ดเป็นแต่ตอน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 ที่เขาตกป่าต้องอละหังสัมมาสัมพุทโธภควาไปนำเด้
โอ้โหดีจังเลย
บ่แล้ววัดลัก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 ได้แล้ว โอ้ฟิวคนไม่ได้ขายคนดีอ่ะ
แล้วได้
ฟังก็หยาโดนเด็ก
ทำไมเป็นอย่างนี้สวัสดีค่ะ
กูกินของไหม
ตาซ่านน่ะ
อืมคาซานคาซานขุกฝุ่น
ไหนโคตรดี ที่หรือว่าไฮหน้าเขาติดเราติด
ควรไปใส่ละบาด
ไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ยเนาะ
ปลูกเหรอ
งั้นนี่ยาปลูก
ใจ
ยาปลูกของเว้ยคุณอ่ะ เดี๋ยวตัดดูมาเลยออนดี
โอ้
ปาดขอบฟ้าขนาดขอบไงเป็นยังเขายังดูฟ้าแค่
เออว่ะ ใจ จับหน่อยค่ะจับหน่อยค่ะ จับหน่อยค่ะคนเฮ้ยคนหล่อสิเขาเป็นผู้ชาย
เฮ้ยตกลงยาก
ไปขึ้นไป
ถ้านี่เหลือมันนี่มันความนะถ้านั้นบ่เหลือ มันรู้แล้ว
อันนี้ตัด อันนี้คืออย่างวะ อันนี้คืออย่างอ๋อเบรกมือ
อ๋อไม่เบรกมือด้วย
อันนี้คืออย่าง ไอ้ย
ไม่รู้
ไม่หลายอย่างเนี่ย ก็ได้ อันนี้จะ
มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้มามามาเบิ่งรถมาเบิ่งรถแกงงัว
ฮ่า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 
เอาไปไว้อยู่บ้านเอาไปแก้ซะพูนั่น
อืม
เกียร์ วุคัดแข็งหนาอีเกียร์
อุ้ย
ใช่ยกดำเด้ <laughs> เอาคืออายยกดำเด้อ
อันนี้คืออย่างนี่
ได้ดูน้ำใส่บ่หรือว่ามันเป็นแบบเก่าอยู่แล้วจังซั่น
มันก็เบายาก
เด้อันนี้อ้อยมันอ้อยเฮาบ่นี่
ไปลง
เป็นน้อยข่อยเจ้ามันจะจังโอ้ย
เอองามคักเด้
งามโพดงามบ่า ไอ้สี่สิบตันเนี่ย
มีตัวหายปะนี่ อีนี่หาย
เนี่ยยี่ปยาน
เอออีปยานคน
อิ่มแล้วเด้เบิ่งท้องมันดู
เออ
ลาย
ก็ยังให้กินอยู่พุ่นเอาพุ่น
เบิ้ง
เออ
ไอ้โอมันตื่นโอมันตื่น
รถไถไหม รถไถไหม
นี่เที่ยวสอน
ว้าวยังครับ
เอาเลย
แม่รอเบิ่งตัวเออ
เอาเรียนรู้เอา
เฮ้ย
ก็ดักมาเหรอ
น่ากลัวมาก โอ้ โอ้
สบาย
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ดึงขึ้นปลดลงเลยครับ
อันนี้เป็นตัวน้ำมันอันนี้เป็นตัว
อันนี้ยังครับ
อันนี้เป็นตัว
บออันนี้แม่
แม่งสโล
เอากัน
แมนบ่ล่ะอย่าเบรกอยู่บังไหนเบรกอยู่บังไหน
เบรกอยู่ตรงกลาง
แมนบอมันคือกันหรือเปล่า
แมน มันสิโดดเด้
อย่าถอยจำ
เบิ่งทางน้ำเบิ่งทางน้ำ เบิ่งทางน้ำ
อ่าแล้วจะ
ถอยไปเลยถอยไปอีก
ระวังเนินอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
ค่อยค่อยค่อย ค่อย เออ ค่อยค่อย ค่อย เออ
<laughs> เออมันขับเป็นป่ะ
แข็งไงนี่
เอาตกลงเอาบ่คันนี้เอาบ่
อ่ะ
เอาบ่ถามเจ้าของรถบ่ได้ขาย
เอาอ่ะ
เดือน
หลุดดำนะ
ตรงนี้แกกู
นี่เดี๋ยว
เอาได้ที่รถไถที่ว่าซื้อมาน่ะ
เออ
ไหนอ่ะนั่นเหรอจุ่มโซมอ่ะเหรอ
นี่เราได้บอกนะคันนั้นเด้
ที่จังบ้าน อันนี้คือหญ้าอะไรทำไมไม่ทำนา
โอ้
อันนี้พอท่านเฮ็ด นี่อะไรให้เจ้าไทยพอท่านเฮ็ดเนี่ยให้เนี่ย หน้าเสาเป็นดอกว่ามันน่าจะของน่าจะของของนั้น
แม่นตางาวาอยู่ โอ้ใหญ่
สุดจัดเลย
สวยอ่ะ
ใช่ครู
ดูหนาดิ
ว่ะ
เก่งมาก ระวัง
เดี๋ยวเราน่าซื้อมาแต่ภาคกลาง
โอ้
ไม่ใช่
เออดีว่ะ อันนั้นเครื่องตัดหญ้าติ
เงียบ เรียนเฮ็ดแล้วหาทุ่มเนี่ยทั้งยำทั้งบ้านมือรถนะ
อืม
หาทุ่ม
ยำนี่ก็คือใส่เครื่องอันนั้นยำติ
เด็กรถคันนั้นกับตุ๊กๆจอดนั่นเลย
เครื่องอ่า
เดี๋ยวใส่ไปซะตัวนี้
ของปลาเถาคั่ว ไอ้ของปลาเถา
อยู่กับไอ้พ่อตัวนี้
อืม
โอ้ บ้านจอก ตา
ห่อนครับนี่ครับ ทางนี้มันห่อนไฟมันไปทางหุ่น
หาไม่มาคำก่อน
ไฟมันไปทางหุ่น
แม่น
เดี๋ยวจะไปเท่านั้นมาแกล้งเลย
โอ้ มันเป็นสมัยเก่าอยู่เว้ย
คำนี้เดียว
เนาะ
มันดอดหน่อยไหมมันดอดนี่
โบโบไม่ใช่โบโบ
อ๋อไฟงัวมากอีกก็ได้ ตัวตัวนั้นบรรยากาศอ่ะ
นี่อย่างเดียวคอมเมนต์เด้อเตาเห็ดไหมเนี่ย แต่เบียอีกเดือนก็กลัวอยู่ไม่ยามอีกนี่
ว่าเฮาห้อง
เด้
โอ้เด็กๆอยู่บ้าน
แต่แกมาอยู่หัวบ่แม่แม่ดี
ตัวตัวนั้นแหละบรรยากาศอ่ะ
เอา
ยังหมดสอบมาคางได้ไอ้
หมวกดิ
หมอกขึ้นน้ำน้ำเลยโอ้ยแต่เว้นขึ้นเนี่ย
หมวกไหม
น้องเอาไงมัน อีเลีนี่แหละ
มันหยัง
รถเกี่ยวมาแล้ว
กล้องสวยแท้กล้องใหญ่กว่าไอโฟนอีก
เก้าน่ะ แกเสียสอนแล้ว
เข้าไปก็ไอแตก
แก เสียสอนแล้ว
แตกปัวปัวปัวดิดิ
เออ แกไปเรียนกษัตริย์ไม่แกแล้วมาบอก
เด้
บอกก็มากินเหล้าลงกันนี่แล้วเนี่ย
เนี่ย เห็นแล้วกับของดีๆ อืม คอยอยู่ใจบ่
หักแล้ว
คอยอยู่
เด้
โอ้ยจะมาด้วยกันเก่าละจะมาหาอีกมาอยากอีก
หักหักหักอีเก่าละ
คอยคอยคอย ตายลูกหลานไปใส่เบิดล่ะ เออ หลานเด มาแม่ละ
เลยบ่ได้กวดโอ้ย
เออ หลานเดล่ะ
เลยบ่ได้เลี้ยงแค่คน
เออนั่นดีมีผู้เดียวเอออีแม่
แค่นี้
อีแม่ผู้เดียว
พออยู่พออยู่ แม่เดียอยู่จังซี่ล่ะ พออยู่นี่ล่ะ พออยู่ ซุ่มนั่นสองคนมันบ่ได้เลี้ยงเนาะอีนี่มันเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ
ไป
อีแววเลี้ยงมาแต่น้อย
โอ้ยอยู่นี่ ป้าป้า
นี่แหละไปดูแลเลี้ยงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อ
ดูแลเจ้าของดีๆ
เป็นคนดีเด้อ เอ้า
เด็กดีเป็นกำลังใจให้เขา บอกหาเงินเขาก็มีแห้ง
อุ้ยไปเอารถออกก่อน
แม่ออกก็ได้ล่ะ ไปได้อยั่ว
ไปเจิมต้องคอยไปอยู่น้ำ
เอา ข้าง ลงจาก
บ๊ายบาย
ไปเด้อล่ะไปทาง
สวัสดีค่ะ
ที่ตานั่งหนาวะเนี่ย
ไม่อยู่กับเด็กๆ
นี่หนูหุ้มให้แม่บ่
บัว
ฮะ
บัว
อีหยังเกาะอีหยังเกาะ
มีดอก
ลองหุ้มให้แม่บ่
มีดอกแค่นี้
ระวังมันเอาเอามาเอายามาเอายามา
ผู้มองน่ะมองนี้มันอยู่บ่ได้มันเปียก
เอาทำไม
เอ้ยมันบ่เปียกมันแห้งแล้ว
เพียเพียค่าพี่ค่า
ไอ้ออกดูที่พุ่มหน้าแดงเขาต้องห่วง
น้ำหยัง บออันบออันนั้นหมอแห้งๆเธอมันจะปิวใส่ถุงใส่ถุง
เนี่ย
เอาใส่เอาใส่
ชั่ว
โอ้จักเบ็ดจักหยังมัน
ฉันก็เลยได้นั่งอยู่นี่หม่องเก่า
มันดีอะ
เอาเอาถุงแตงให้
นี่เดียกันนี่เดียไอ้กับชิดนี่เดีย
นั่นแม่แม่มาหมูนั่นมันสิปิว
เอาถุงเท่านี้เด้เอาถุงเท่าไหม
พร้อมแล้วไปไปไป
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับไปไปบ๊ายบาย
ไปครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายไปเจ้า
เอาไปเชื่อมอยู่รถป่ะนี่ บายบายบาย
บ๊ายบาย
ไปไปไป
โอ้โหลงบลูทูธไปเชื่อมรถ
ลอกนาคันลอกตัวนั้นไม่ได้ใส่
บ๊ายบาย
เอาบลูทูธไปเชื่อมรถ
โอเค ถาเบิ้งเด้อถาเบิ้ง
เส้นเสือหนาคนดังเลยนะ
ไว้นี่แล้วนี่
เส้นเสือหนาคนดังเลยนะ
บ๊ายบาย